โอ้โหไปโอ้โหน้องสมอแข
ปล่อยไปเลยลูก
อ้อนวอน โอ้โหอ้อนวอนขอความรัก ไปต่อไปต่อไปไป
โอ้ยปล่อย
ไปต้องไปต่อห้ามเลี้ยวกลับ ไปอีกนิดเดียวนิดเดียว ไปช้าๆหน่อย เอาแล้วสมองแขถอดใจนะ อ่ะเรามาดู สุกี้กันดีกว่า น้องปิตินะนี่ก็เป็นระดับแชมป์เหมือนกันนะ
ปล่อยลูกไปเลย
BGK ไปเรื่อยๆนะตอนนี้420ของผม โอ้เขาวิ่งแล้วบางลายดีนะฮะ ขึ้นมาฮะอันดับ1 2 3ตอนนี้ชัดเจน แล้วดูอันดับ2 3ได้ยังไงเนี่ยฮะ
เฮ้ย
อันดับที่1 double cab มาแล้ว แล้วดูอันดับ2 3ยังไงอะฮะ4 4 2 3 3 3โอ้ยใจดี ดู420ผมอะวิ่งหน้าสั่นเลยอะที่ดูดิ เข้ามาเป็นอันดับที่2ลูกเก่งมาก406เข้ามาเป็นอันดับที่3นะฮะ406ปิดตำแหน่งอันดับที่